สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ส้มชวนทุกคนมากัวซาใบหน้าก่อนนอนกันนะคะ การกัวซาใบหน้าก่อนนอนเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้หน้าเรายกกระชับลดริ้วรอยนะคะ อีกทั้งยังช่วยให้ผิวใสผิวเด้ง และที่สำคัญนะคะ มันจะช่วยบำบัดผิวฟื้นฟูผิวของเราในระหว่างที่เราหลับด้วยค่ะ ลงครีมหรือสกินแคร์ที่เราใช้เป็นปกตินะคะ ให้ชุ่มทั่วใบหน้าเลย ห้ามให้ผิวเราแห้งเด็ดขาดนะคะ วันนี้ส้มใช้สกิน 1004 เป็นสกินแคร์ออร์แกนิกนะคะ ที่ส้มเพิ่งใช้เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แผ่นกัวซานะคะ หันด้านนี้นะคะทุกคน แล้วก็รูดนะคะ จากกรอบหน้าก่อนเป็นอันดับแรกสักประมาณ 15 ครั้งนะคะ รูดไปแบบนี้นะคะ จากคางไปจนถึงหน้าใบหู จริงๆมันเป็นการกัวซาเบสิกค่ะ แต่วันนี้มีเทคนิคเล็กๆนะคะ ที่จะทำให้หน้ายกกระชับมากขึ้นจากการกัวซามาแจกด้วย อย่าลืมติดตามนะ รูดไปเลยค่ะ 15-20 ครั้งได้เลยนะ รูดไปแบบนี้นะคะ ทำให้หน้าของเราดูเรียวขึ้นนะ มีกรอบหน้าขึ้นนะคะ และนี่คือเทคนิคที่ส้มพูดถึงค่ะ เอาอีกด้านหนึ่งนะคะ รูดซ้ำที่เดิม 15 ครั้งค่ะ รูดแบบนี้เลย ให้ทุกคนสังเกตนะคะ น้ำหนักระหว่าง2ด้านนะคะ ของแผ่นกัวซา มันจะไม่เหมือนกัน ด้านนี้จะช่วยเก็บ ช่วยแบบว่าเคลียร์ แล้วก็ลงลึกในผิวได้มากกว่า ในขณะที่ส้มขูดไป ส้มก็เจอผังผืดเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลองใช้เทคนิคนี้ดูนะ มันจะทำให้หน้าเรากระชับขึ้น แล้วก็ผังผืดเนี่ยเคลียร์ได้ง่ายขึ้น หลังจากกรอบคางเสร็จเรียบร้อยก็ไล่ลงมาที่คอสักประมาณ 10 ครั้งนะคะ เพื่อเคลียร์น้ำเหลืองที่มันค้างๆนะคะ คือจะบอกว่าในคลิปเนี่ย จริงๆส้มรูดเบามากๆเลยนะคะทุกคน แต่ด้วยผิวคอส้มอะค่ะ เป็นแบบมันเซนซิทีฟ แล้วตอนนี้มันดูเหมือนบวมๆ ส้มก็รู้สึกว่ามันปวดๆ ก็เลยลองกัวซาดู เดี๋ยวทุกคนดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะ มันก็เป็นซาขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคน มันเป็นเม็ดซานะคะ ต่อมานะคะ ด้านหน้าแก้มก็อีกเช่นเดียวกันค่ะ ใช้ด้านแรกก่อนนะคะ ก็ลูดไปตามปกติแบบนี้เลยสัก 15 ครั้งค่ะ รูดไปแบบนี้นะคะ เฉียงขึ้น 45 องศา 15 ครั้ง จริงๆ เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะ ใครที่เริ่มกัวซาก็ดูจากคลิปนี้ก็ได้ค่ะ ก่อนนอนลองทำดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นเทคนิคที่ส้มบอก ด้านนี้จริงๆ มันจะช่วยยกได้ดีกว่าด้านเมื่อสักครู่นะคะ ลากขึ้นมาแบบนี้สักอีก 15 ครั้งค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ในคลิปเนี่ยมันติดมากๆเลยนะทุกคน ส้มจะติด ส้มจะมีผังผืด คือการกัวซาเนี่ยมันต่างจากการนวดหน้าอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือ มันสลายผังผืด หรืออะไรที่มันอยู่ใต้ชั้นผิวได้ดีกว่ามือ ก็คืออุปกรณ์มันดีกว่ามือนะคะ แต่เรื่องความกระชับความแน่นการดูแลกล้ามเนื้อจะไม่ดีเท่าการนวดหรือใช้มือนะคะ คนละแบบกัน ต่อมานะคะ เราจะใช้บริเวณนี้ลูดที่ใต้ตา แล้วก็ยกขึ้นไป เวลาลูดนะคะ ลูดแล้วยกขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ใช้อีกมือนึงจับไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลูดยกแบบนี้ขึ้นไปเลยนะ มันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเรายกไปด้วย บางคนชอบลูดแล้วตรงออกไป ก็คือหน้ามันก็จะไม่ยกนะคะ เพราะฉะนั้นใส่รายละเอียดในการทำไปสักนิดนึงเนาะ อันนี้ใต้ตานะคะ ลงน้ำหนักเบาๆนิดนึงนะ สักประมาณ 15 ครั้งค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ส้มใช้เป็นประจำนะคะ คือส้มมีตา2ชั้น แล้วก็อยากคงสภาพมันไว้นะ ก็เลยจะใช้เทคนิคนี้ คือใช้แผ่นกัวซาบริเวณนี้ค่ะ ลูดจากตรงหางตาไปจนถึงหางคิ้วแบบตรงๆขึ้นไปแบบนี้ค่ะ สักประมาณ 10-15 ครั้ง รูดเบาๆนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกคนดูนะ เห็นไหม ตาเป็น2ชั้นแบบชัดเจน นี่นะคะ เลิศมาก ลองทำตามดูนะ ถ้าเซรั่มมันแห้งแล้วส้มก็จะใส่นะ อย่าห่วงเซรั่มนะคะทุกคน บางคนคือใส่น้อยแล้วมันฝืดเนาะ มันอาจจะทำให้เป็นแผลได้ จับแผ่นกัวซาแบบนี้แล้วก็ลูดตรงๆนะคะ ขึ้นไปบริเวณหน้าผาก สักประมาณ 10-15 ครั้งนะคะ บริเวณหน้าผาก คือการทำกัวซาแบบเนี้ย มันช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อมัดหน้าผากได้ดีเหมือนกันนะคะทุกคน หน้าผากเนี่ยจะไม่ค่อยมีเนื้อ ไม่ค่อยมีไขมันนะ เพราะฉะนั้นพังผืดก็จะเยอะเหมือนกันนะคะ ลูดตรงๆไปแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้อีกด้านหนึ่ง อีกเช่นเคย ทุกคนจะรู้สึกเลยว่าด้านนี้มันมีน้ำหนักที่เยอะกว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ ไม่เชื่อลองทำดูแล้วก็มาบอกส้มด้วยนะว่า เอ้ย มันรู้สึกเหมือนที่ส้มบอกหรือเปล่านะคะ เวลาเราใช้ด้านนี้นะคะ เราจะลูดออกไปข้างๆแบบนี้นะคะ ลูดปาดออกไปข้างๆตามแนวกล้ามเนื้อนะคะ เมื่อกี้เราลูดตรง อันนี้ลูดปาดแนวข้างๆตามกล้ามเนื้อสักประมาณ 10-15 ครั้งค่ะ หรือจะขูดด้วยน้ำหนักเบาๆนะคะ แล้วก็ใช้ความเร็วสักนิดหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ตามถนัดนะคะ เราลองมาดูผลลัพธ์นะคะ ด้านหนึ่งเห็นไหมคะทุกคน คิ้วตาหน้าคือกระชับ แล้วก็คือยกชัดเจนนะคะ ถ้าเราใช้เทคนิคที่ถูกต้องมันจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเนาะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ เราจะใช้ลูกกลิ้งนะคะ กลิ้งไปบริเวณใบหน้าแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเย็นฟินมาก คือแบบสุดมากๆเลย จริงๆคุณไม่กลัวซานะ ใช้ลูกกลิ้งตัวนี้กับการลงสกินแคร์นะคะ มันจะช่วยทำให้สกินแคร์เนี่ยซึมลงสู่ผิวได้ดีมากๆค่ะทุกคน แต่ถ้าเราทำหลังกัวซา มันจะช่วยในเรื่องของการคลายความร้อน ออกจากผิวแล้วก็กระชับผิวอีกรอบหนึ่งนะคะ คือจะบอกว่ามันดีมากเลยนะคะทุกคน วันนี้ส้มจะใช้หยกทั้งเซตเลย เพราะว่าหยกเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการคลายความร้อนออกจากผิวนะคะ บำบัดผิวลดฝ้ากระจุดด่างดำ คือทำได้ดีมากอีกทั้งนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการชะลอริ้วรอย แล้วก็ลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะ ส้มจะแบบอย่างเงี้ยถูไล่ไปตามแนวหน้านะคะทุกคนตามที่ส้มทำเลยนะ แบบนี้เลยนะทุกคนลองทำดูนะคะ คือดีมากนะคะ ฟินมากแล้วมันผ่อนคลายผิวแบบสุดๆไปเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของส้มนะคะ ส้มก็จะใช้หน้ากากหยกค่ะ นี่เอามามาร์คที่หน้าหรือว่าที่ตานะคะ ก็จริงๆส้มมีหลายอันทุกคนมีประมาณ4ชิ้นนะคะ คือเยอะมาก คือมันจะช่วยในเรื่องของการลดบวมลดอักเสบนะคะ กระชับรูขุมขน กระชับผิวทำให้หน้าตึง จริงๆอ่ะมันไม่น่าเชื่อเลยนะ มันเป็นแค่หินแล้วเอามาวางไว้ แต่พลังบำบัดของเขาอะค่ะทุกคน อันนี้เจอกับตัวจริงๆนะ คือมาร์กไว้15นาทีอะ ตื่นเช้ามาหน้ามันตึงหลายหลายครั้งเลย ส้มสังเกตเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน Amazing มากๆนะคะ ทุกคนห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ อันนี้คือหน้ากากหยกนะคะ ดีมากนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ส้มก็จะมาร์กหน้ามาร์กคอแล้วแต่นะคะ ฟินมากๆค่ะ